ในอดีตบึงบอระเพ็ดเคยเป็นบึงน้ำที่อุดมไปด้วยสัตว์น้ำมากมาย ทว่าปัจจุบันเกิดความเปลี่ยนแปลงจนสัตว์น้ำเริ่มหดหาย ชาวประมงและผู้คนรอบบึงน้ำแห่งนี้ ต้องปรับตัวอยู่ร่วมกับความเปลี่ยนแปลงนี้ให้ได้
ปกติไม่เกินหกโมงมานักตีห้าครึ่งเราก็เตรียมตัว เพราะว่าถ้าเกิดไปสายมากกว่าเราจะกู้รอบเสร็จนี่ มันจะสาย
แล้วตอนนี้กู้กู้แถวไหนพี่
จะข้ามไปอีกฝั่งบึงหนึ่ง
อืม
เพื่อไปกู้ฝั่งโน้นเพราะฝั่งนี้แบบ น้ำไม่ค่อยดีน้ำเสีย
บึงบอระเพ็ดเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ อยู่บริเวณที่ราบลุ่มภาคกลางของประเทศ เกิดจากการสะสมตัวของสายน้ำจากแม่น้ำน่านทางทิศเหนือ และคลองต่างๆทางทิศใต้ นักท่องเที่ยวรู้จักบึงแห่งนี้ดีในฐานะแหล่งดูนกขนาดใหญ่ ที่นี่คือบ้านหลังที่สองของนกอพยพจากเขตหนาว แต่ใครจะรู้บ้างว่า บึงแห่งนี้เป็นธรรมชาติที่มนุษย์สร้างขึ้น เมื่อพื้นที่แห่งนี้เป็นบึงน้ำอย่างถาวร สัตว์น้ำจากแม่น้ำลำคลองต่างๆมาอยู่รวมกันที่นี่ ความสมบูรณ์ของทรัพยากรสัตว์น้ำ พืชน้ำ และนกน้ำ ทำให้บึงบอระเพ็ดได้รับการประกาศให้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระหว่างประเทศ หรือแรมซาไซต์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทำให้เกิดอาชีพต่างๆของผู้คนที่เกาะเกี่ยวเชื่อมโยงอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของบึงน้ำแห่งนี้ พวกเขาใช้ชีวิตที่ผูกพันกับสายน้ำมาอย่างยาวนาน จนปัจจุบันพบความเปลี่ยนแปลงมากมาย โดยเฉพาะเรื่องสิ่งแวดล้อม
ปลาเข้ารอบดีไหม
ไม่ดีเลยไม่ติดเลยรุ่นเนี้ย
เพราะว่าอะไรอ่ะ
มันยังไงมันน้ำมันจะเสียน้ำมันขึ้นไวจัด
น้ำเสียเพราะอะไรพี่
มันหลายๆอย่างอะอย่างเช่นพวก ป่ามันเยอะเวลาน้ำขึ้นมาปุ๊บป่ามันเน่ามันเสียอะไรเงี้ย
พวกสารพิษอะไรพวกนี้ครับเมื่อก่อนนี้ไม่ค่อยมีนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีชาวไร่ชาวนาทำอ้อยทำอะไรกันก็มีสารพิษก็มีบ้างนะครับมีไหลลงบึงมาเพราะบึงมันเป็นที่ต่ำ
ช่วงนี้มันไม่ค่อยติดเราจะกู้วันหนึ่งแล้วก็หยุดไปสองวัน
อันนี้เรามีรอบกี่ลูกครับพี่
โอ้โห ตอนนี้สัก ห้าหกร้อยลูกได้แล้วครับ
แม้จะมีลอบมาก ห้าถึงหกร้อย ลูก แต่ก็ใช่ว่าทุกลูกจะได้ปลาเสมอไป เมื่อได้ปลามาแล้ว ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของภรรยาที่รออยู่ที่บ้าน ทำการคัดแยกปลาก่อนออกนำไปขาย
ตอนนี้ ตอนนี้เก้าสิบบาท ปลามาแล้วจ้า โลสองจ้า
นี่ตัวเดียวเอาตัวเดียว
แมวกินหมูไม่ค่อยดี
เอาตัวเดียวให้ไป ให้แมว
มีปลาลิ้นหมามั้งไหม
มีแต่ปลาหมึก แต่ปลาหมึก
บึงบอระเพ็ดไม่เพียงสร้างรายได้เท่านั้น สิ่งที่พวกเขาได้รับจากสายน้ำแห่งนี้ คือชีวิตที่เป็นอิสระ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ระหว่างกันของผู้คน แต่สิ่งหนึ่งที่ชวนให้ครุ่นคิด คือพวกเขาจะสร้างความสมดุลของการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่จำกัดนี้อย่างไร บึงบอระเพ็ดจะยังคงความอุดมสมบูรณ์ และส่งต่อวิถีชีวิตไปสู่คนรุ่นหลังได้อยู่หรือไม่ เป็นคำถามสำคัญที่ทุกฝ่ายคงต้องหันมาขบคิด และหาทางออกที่ยั่งยืนร่วมกัน